สวัสดีครับทุกคนครับ คือเก่าเหมือนเดิมครับ กินข้าวด้วยกันครับ วันนี้มีอะไรบ้างครับ วันนี้มาดูครับนึ่งปลาช่อนใส่สารพัดผักผักสมุนไพรทั้งนั้นครับ ตำแจ่วกินกับนึ่งปลาครับส่วนนี้ครับก้อยคั่วครับก้อยคั่วอาหารบ้านบ้านเราเนี่ยแหละครับส่วนที่อยู่ใน ปิ่นโตตัวนี้ครับคือ ผัก มะเขือยาวใส่หมูสับใส่เต้าเจี้ยวใส่ใบโหระพา กินกับข้าวสวยร้อนๆเต็ม ชามอยู่ครับเต็มถ้วยอยู่ครับนี่ครับใครที่ไม่ถนัดข้าวสวยก็มีข้าวเหนียวให้กินนะครับอยู่ในกล่องนี้ครับตบท้ายด้วยผลไม้ตามฤดูกาลมะม่วง กินข้าวด้วยกันครับทุกคนอร่อยครับ แซ่บๆนะครับ
คนทำ
อยากกินอะไรก็ได้กินครับทุกคนส่วนที่เห็นอยู่นี่คือคนที่ทำอาหารให้กินทุกเช้าทุกวันนะครับเป็นจังไดครับทุกคนครับเป็นตากินบ่ครับ แนวกินเด้อครับที่แบบเป็นตากินนะครับนะครับทานข้าวด้วยกันครับแซ่บๆครับอยากกินอะไรก็ได้กินครับ